เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วย วันนี้เราอยู่กับผม เอ่อบาคูดนะฮะเราเป็น เราจะเป็นราชาโจรสลัดคนต่อไปต่อจากกัปตันโรเจอร์แต่กัปตันโรเจอร์ได้ให้ของเรามาให้เดี๋ยว
แล้วมึงไม่
แจกของพวกโง่ก่อน
มึงไม่ให้ลูฟี่เป็นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ต้องแล้ว <laughs> มันช้าเกินนะโรเจอร์ได้ให้แผนที่ของเรามาพาเราไปเกาะลับเทลแล้วนี่เราก็มากับหนวดขาวเราร่วมมือกันแล้ว เราจะร่วมมือกัน
หนวดขาวใจเกเรเหี้ย
ฮะ หนวดขาวยังไม่ตายนะหนวดขาวได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา
ซุปเปอร์แมน
อืม
ซุปเปอร์แมนตอนจบเลยเนี่ย
ไปกันดีกว่าเพื่อน เราได้พาลูกเรือมาสองคนด้วยนะ ลูกเรือของเราชื่อ ลูกเรือของเราชื่อ
มึงทำโดดเองเดี๋ยวโดดลงทะเลก่อนใช่ปะ
คิมาร์คคิมาร์ค
ไปโดดลงทะเลกัน
ยี่สิบเอ็ดหนึ่งคิมกับมิมยี่สิบเจ็ดนะ
เหี้ย
มิม <laughs> นี่นี่อยู่นี่เกาะลับเทล โดดไปไหนแล้วเนี่ยไปทะเลเหรอโอเคเราไปเราไปเราไปเราเอ้ยเราไปเราเกาะกันดีกว่าปะ มาเร็วไปทะเลกันเถอะ อืมเกาะลับเทล
ไปเถอะหาปืนเถอะไอ้เหี้ย
อยู่ไม่ไกลแล้ว แต่ข้าไปโดดทะเลอะทำไงดี
ถ้าเราฆ่าทุกคนได้เราจะเป็นที่หนึ่งของจักรวาลนี้เอ้ย
ที่นี่มันคือเกาะอะไรกันนี่
เฮ้ยนี่มันที่ไหนกันเนี่ยกูเพิ่งรู้
เกาะนี้ลูฟี่เคยช่วยไว้จำได้น่าจะเป็นน่าจะเป็นที่เดดโรซ่า
กูเพิ่ง กูเพิ่งเคยเห็นหนวดขาวโดดร่ม
ที่นี่เดดโรซ่าแน่นอนเดดโรซ่าที่นี่เดดโรซ่าฉันจำได้ฉันฉันติดตามวันพีซที่นี่เดดโรซ่า
ได้ดู
ใช่เดดโรซ่านี่
สำเนียงดี
เบอร์ดี้เดดโรซ่าความจริงเกาะลับเทลก็คือเดดโรซ่าแหละทุกคนนะเราลูฟี่แค่แบบเออไงหาไม่เจอ
ปัญญาอ่อน
เออก็ลูฟี่มันเออเกินผมก็เลยไม่เอาสมบัติให้มันแหละช่างหัวมันลูฟงลูฟี่อุ้ยได้เคียววิเศษมาด้วย ดูสินี่มันเคียวที่โซโลมาคาบเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่โซโลครับ
นี่จำได้ที่มันเอามาคาบตอนหนึ่งที่ไปวาโนะอ่ะ
กูจำได้ว่าโซโลใช้ปืนคาบไม่เหรอคาบปืน
ไม่ใช่ไม่ใช่ดาบมันหายไปคู่เล่มหนึ่งไงมันใช้วิชาสามเล่มได้มาเต็มที่ไง
โอ้มีคนยิงมีคนยิงตูดอยู่มีคนยิงตูดกันอยู่มีคนเอาตูดกันอยู่
โอ้ดูสิได้เคียวหัวคู่มาด้วย
กูว่าเราสมควรหนี
อืมเราไป เอาสมบัติกันเถอะนี่เดี๋ยว mark ไว้ให้ mark ยัง mark แล้วตรงนั้นแหละ ข้างบนข้างบน มันอยู่เทิง
หมูหนีเร็ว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 หนีก่อน
ยิงมันยิงมัน ยิงมันดิจะหนีไปไหนมีปืนลูกซอง
กูมีปืน
ไอมีลูกซองและมีนี่ก่อนโต
ตาย
ฉันจะไปยิงมันก่อนแล้วก็ไปกับพี่กับข้าคอนโด <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ไหนมันอยู่ตรงไหนล่ะ
ไอ้หมูอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่าง
เอาไปแล้วเหรอโอเค
ด้านล่างด้านล่างนี่นี่
ฉันจะยิงมันโดยลูกซอง
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไหนวะหลังบ้านอ่ะ
เอาล่วงแล้วเหรอ
เข้าตายเลยโง่เลย
แล้วแค่นี้ก็ตายแล้วเหรอเอาซ้ำศพ ของหมวกสามเออไปกันเถอะ ฉันมีปืนลูกซองและมีนี่ก่อนโตฉันเลยต้องไปหาวันพีชเอามาใช้หนี้กับค่าบันคอนโด
โง่ โง่เพื่อนโง่
อยู่กับอยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะเป็นโจร อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะโคน <laughs> คืออะไรวะ
โคม่าไอ้เหี้ย
โอ
แค่หมูเป็นโค้ม่า
ฉันได้เรือมาด้วยเรือบินได้เหรอเรือบินได้หนวดขาวดูดิสิดูเรือบินได้ใช้ไม่ได้
ไหนอะ
ใช้ได้อาคารไม่ได้ต้องใช้นอกอาคารนี่ กระโดดได้สอง step
เรือบ้านพ่อไง
มันคือเรือ เรือบินไง
ถ้าหมูมีคนมา
ขนาดเรือนายยังโผล่ดำน้ำได้เลยทำไมเรือฉันจะบินไม่ได้
อ๋อมึงเหรอ มึงเห็นมึงเห็นปืนกูไหมมึงเห็นสเปซไหมมึงเห็นสเปซอันนี้ไหม
ไม่เห็นอย่าเรียกว่ามึงสิฉันคือ
เออ
ใครบาคูด
ใช่บาคูดนายเห็นปืนใช่ไหมฉันเคลือบฮาคิได้แล้วตอนนี้
จะก็เกือบเหมือนกัน
อายุอายุอายุหกสิบจะเจ็ดสิบแล้วฉันเพิ่งเครื่องฮาคีได้
นี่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 ดูเคียวฉัน
อายุจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยเพิ่งเครื่องฮาคีได้
นี่ดูซะก่อน ไปเอาสมบัติกันเถอะเร็วๆสมบัติจะอยู่ตรงนู้นน่ะปะ เฮ้ย มีกล่องสมบัติกลางแจ้งด้วยลองไปหาดูไหม ความเป็นบาร์กี้ในตัวมันมันกำเริบอยากเห็นกล่องสมบัติกล่องสมบัติที่อัปเกรดเกาะของเราได้แต่ฉันไม่มีเกาะนี่นะลืมไป
เพื่อนตายหมด ไปชุบเพื่อนอ๋อ
โอ้เพื่อนโดนกระทืบตายไปเลย เฮ้ยตรงนั้นคืออะไรสีทองทองด้วยน่าจะเป็นทองคำแน่เลยความเป็นบาร์กี้ในตัวมันกำเริบ
ฟันเหลือง ฟันเหลือง
โอ้มันคือปืนไง
ไอ้แค่ฟันเหลืองไอ้ทู
มันคือปืน มันคือปืนละ วู้ วู้เต้นให้เพื่อนดู ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่ก่อนโตพี่ต้องไปห้าวันพีชเอามาใช้หนี้กับค่าคอนโด
เอาได้วันพีชมาหมดเลยทุกอย่าง
ไปหาวันพีชไปหาวันพีชเพื่อเอามาใช้หนี้ อืม ช่วงยุคลุงตู่นี่มันลำบากนะหรือว่าเราต้องทน ลุงตู่มันลำบากนะเราก็โคตรจะจนเฮ้ยแต่งเพลงกับแต่งเพลงสดนะเนี่ยแต่งสดนะครับน้องๆเออ คนเรือคนมันใจศิลปินมันก็ทำง่ายๆอยู่แล้วล่ะ
คนดูติดตามไปได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนที่หายเลย
เออ ไม่เราไม่ได้ปัญญาอ่อนดูโปรไฟล์เปลี่ยนใหม่ด้วยหล่อจะตาย
แค่หมู
โปรไฟล์กับตัวจริงคนละอย่างกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือเรือเรือขับเรือเรือมีล้อ
หมูกูได้เรือแล้ว ใช่
ว้าวไม่เคยเห็นมาก่อนอย่าหนีสิ
นี่คือเรือซันนี่เราไปปล้นลูฟี่มา
ไปเลย
นี่เรือซันนี่นะเว้ยเราไปปล้นลูฟี่มา
ตรงที่เรา mark เห็นไหมไอ้โง่
กูอยากได้ลูกซองอ่ะลูกซองเท่มากเลย
เร็วๆมันอยู่หน้าวงด้วยไปไปที่เรา mark ไว้
มึงมีลูกซองดีแท็กด้วยเหรออยากได้อ่ะเฮีย
ที่เรา mark อะ มีเหรอมีด้วยเหรอเรื่องที่แท็ก
ไม่ใช่นี่หว่า เอ เค เอส
ไม่ใช่โง่ หนวดขาวสายตาเสียแล้ว
แก่แล้ววะไอ้เหี้ย
แก่ แก่จน แก่แก่จนเลือนนะ แก่จนเออ ไปเร็วไปเอาวันพีชวันพีชอยู่ไกลมากเลยเร็วรีบไปเราต้องผ่าดงสัตว์ประหลาดอาจจะมีเจ้าทะเลอยู่ก็ได้นะ
แค่หมูมาแล้ว
เจ้าทะเลสองตัวเจ้าทะเลสองตัวดันโอ้โห
แค่หมู ดันดันดัน
หลบ เจ้าทะเลสองตัวอยู่ที่สูงด้วย
ดันเลยดันเลยดันเลยไหนอะ
ยิงไม่ได้ด้วย
ที่ไหนวะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไงไอ้โง่ไอ้หนวดขาวโง่โง่เอ้ย
ไอ้แค่กูตาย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  ตายแค่หมูกูตายช่วยด้วยแค่หมูช่วยด้วยเดี๋ยวแค่หมูมาแล้วแค่หมู
นี่วางวางวางกับระเบิดแล้ววางกับระเบิดแล้วมันมันลงมามันตายแน่นอน
วางกันระเบิดก่อน
เรียบร้อย damage damage เยอะ damage เยอะอยู่ เดี๋ยวไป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 
ตายหนึ่ง
สวยวะ อุ้ยแหลกจังวะเฮ้ย
เหมือนกัน
มันโคตรแหลกเลยนะเนี่ย มันมาแหลกอย่างเงี้ยถ่ายคลิปไง
ไอ้แคปหมูคนมาไอ้แคป ไอ้หมูหมูแคปหมูนี่ก่อน
ทำไงดี
หมูมันหลบปั๊มยา
ทำไงดีทำไงดี
จุกูเนี่ยมันตายแล้วมันตายผมตายหาแล้ว
เอามันโดนคนอื่นยิงมันโดนคนอื่นยิง แจ๋วมากเลยแจ๋วเฮ้ยนี่มันเป็นฮาคิราชันเฉยๆเลยมันล้มอ่ะ ใจฮาคิราชันไง ฮาคิราชันไงจู่ๆก็วูบไปเลยอ่ะหาย
โคตรปั่นเลยนะ
หายไปจากโลกใบนี้เลยเห็นไหมมันดีจริงๆเลยฮาคิราชันเนี่ยนะ ตอนส่วนใส่ทนฮาคิไม่ไหวไงเราแค่ยืนขู่มันเมื่อกี้ล้มไปเลยแล้วก็ตายเลยอ่ะ
อันนี้ได้ซันได้ลูกซองแล้ว
คือตอนแรกความจริงเอาแค่สลบแหละแต่คือมันแบบมันล้มแล้วหัวไปกระแทกโขดหินตรงนั้นพอดี
โอ้ยแต่ละอย่าง
ไปกันเลยเถอะ
เล่นสไนไหม
แต่แสดงว่าต้องมีศัตรูอยู่แถวนี้สิ มีเจ้าทะเลอยู่ระวังด้วยจะได้กลิ่นไอของเจ้าทะเล
ของของสัตว์ร้าย
จะได้กลิ่นไอของสัตว์ลาย
เหี้ย
ฉันได้กินไอ
กูได้บาเลตมาเล่นละ
ฉันใช้ฮาคิเกาะ
กูเพิ่งรู้หนวดขาวใช้บาเลตเล่น
ฉัน ฉันใช้ฮาคิเกาะขั้นที่สองละ กับหมวกกับหัวฮาคิขั้นที่สาม
แล้วพวกสกอยหายไปไหนหมดวะ
ไปไปนั่งรถนั่งรถ
ออกไปตายเหี้ย
อืมคุยฮาคิเกาะขั้นสาม ไปนั่งรถเร็วๆไปเลยเดี๋ยวขับเอง
ก็มึงเร็วมึงเร็วไปเลยเร็วๆขับรีบขับเร็ว
มาดู อืม
แค่หมูจะใจแล้วพี่อะไรคนมา เดี๋ยวคนมาไอ้สัตว์
เรียกเจ้าทะเลไงเราต้องห้าวดิเฮ้ยเราเก่งที่สุดเราเก่งที่สุดในวันพีซสองคนเลยนะ
เดี๋ยว ขับรถตกเหวดิขับรถตกเหวดิ
ตอนนี้เราเป็นคนเราเป็นคนติดอันดับที่เก่งที่สุดเลยนะเว้ย
ขับรถตกเหวดิขับรถตกเหวดิ
อืม
มึงขับรถตกเหวดิครับผม
ไม่เราจะไปเล่าวันพีซเราไม่ขับตกเหวเราไม่โง่เราไม่โง่เหมือนนายหนวดขาว
ตายโดนยิงตายโดนไอโอเค
อืมเราไม่โง่เหมือนนายหรอกเราไม่โง่เหมือนนายเราไม่โง่เหมือน
โดนไอโอเคตุ๋ยแล้วก็โดนไอโอเคซ้ำศพ
เราเราไม่โง่เหมือนนายเราชนต้นไม้
แค่หมูไม่ใช่มนุษย์เหี้ย
อื
มีไอ้บอลไหมอยากได้มากเลย
มเราจะไปถึงวันพีแล้ววันพีอยู่อีกคืบหนึ่ง คืบหนึ่ง อืมวันพีช <laughs> ไปหาสมบัติ
มึงมีไอ้บอลไหม
นั่นสมบัตินี่นะโอ้โอ้โอ้เรือซันนี่
โอ้ของดี เอ้ยลงเอ้าลงรถไม่ตายเกมกาก
เรือซันนี่ โอ้เรือซันนี่เรือไปเถอะไป
มีไอ้บอลไหมเนี่ยกูขอบ้างเนี่ย
ไม่มี
เหี้ยโดดลงไปตายไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย เรือซันนี่ไงชนแหลกแน่นอนนี่พวกโง่โดนบี้แน่ นี่ไงหนวดขาวหนวดขาวเราจะได้เราได้นั่งเรือเรือลำใหญ่ขนาดนี้ได้ไง
เรือมีล้อมึงรู้
มันคือเรือ เราแค่วิ่งบนน้ำได้เราใช้คาถานินจา อืมเพราะเราไม่เอ้ยนายเดินบนน้ำไม่ได้เนี่ยเฮ้ยนั่นไงวันพีชเราอยู่อยู่ในนั้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปแวะ ลงลงลงเรือลงเรือลงเรือวิ่งไปเอาดีกว่า
อันนั้นนะครับฉันรู้ว่านายทำได้
วันพีชอยู่ไม่ไกลแล้ว อยู่นี่ในวันพีชมีอะไร อยากรู้เหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันอยากรู้มานานแล้ว
เปิดออกไปพี่หมวกหนึ่งกับเกาะหนึ่งไอ้เหี้ย
วันพีชนั่นไงเห็นแล้วมันอยู่ตรงโขดหินนี่เองสีทองแวววาวแวววับ
ว้าว ว้าว กูไม่เห็นอะไรเลย
วิบวับ ส่วนจะเห็นคนเดียวฉันเป็นผู้ครองของมันดีอะ โอ้ให้ให้
ไอ้แคปมีคน
ให้เกาะชั้นที่สี่
ไอ้แคปมีคนแคปหมูไปตี้เลย
เอาล่วงแล้วเหรอโอ้ย
แคปหมูต้องกูจะตายกูจะตาย
สไนว่ะเฮ้ย
นะ แอบก่อน้
โอ ยหนวดขาวช่วยด้วยช่วยคนนี้ ช่วยคนนี้
หนีก่อน เราว่าเรา จะวิ่งออกไปทำไม
หนวดขาวช่วยด้วย
ฉันช่วยนายไม่ได้แล้วฉันต้องไปแล้ว
หนวดขาวฉันฝากไว้ที่นายแล้วชะตากรรมทั้งหมดฉันฝากไว้ที่นาย
<laughs>
ไม่นะ วันพีชหายไปในพริบตา
ไม่แล้วไม่หรอก
ไอ้พวกนี้มันเป็นใครกันเดี๋ยวมันจะมาวันพีชของเรา
ลูกี้หน้าใหม่
มันจะมาวันพีชของเราเห็นไหม
ลูกี้หน้าใหม่
ลูกกี้หน้าใหม่อย่างนั้นเหรอจะมาเก่งยังเลย ไม่อยากจะเชื่อ
ทำไมมึงเห็นเขาใส่ชุดนี้วะทำไมกูเห็นเขา
ดูพลังดิ ดูพลังของมันสิมันมีมันมีรูมด้วย
มึงดูไม่เห็นคนนั้นใส่ชุดดิมึงดูเครื่องกูดิ
นี่มันรอนี่นะ มันมาออนพีของเราไปแล้วเห็นไหม มัน
มีรูม
โอ้ยตายเลยมันมีรูมด้วยมันกินผลรูมรูมเข้าไป
เฮ้ยโบเคน โบเคนตัวปลอมไอ้เหี้ยก้อนกูทำได้ก่อน
ดูสิเห็นไหมอันดับหนึ่งเห็นไหม เอ็ม วี พี บาคูด
มาคุย
โอ้โหมัน
ออกอาวุธไหมเล่นแบบออกอาวุธไหม
มันจะไม่มีใครเก่งกว่านี้อีกไหมนะ
ออกอาวุธทีมเนี่ย
เราจะไปเล่นบทอะไรนะเออพอเรามีฮาคิเกาะชั้นสูงแล้วเราก็อยากจะไปออกอาวุธทีมนะเออ
ออกอาวุธ เราไปโนวะไหม
เออ
ซีซีโนวะ
ไปเออไปเถอะวาโนะไอ้ไม่ใช่โนวะ วาโนะไปเราไปแคว้นวาโนะกันเถอะ
อะไรพ่อ หม้อปลา เอา
แคว้นวาโนะเร็วกดเลย
โนโนวะ
โนวะว่ะเฮ้ย
แคว้นโนวะ
อืมเราจะไปหาไคโดเนาะไปเยี่ยมไปเยี่ยมเขา
ทุกคนอย่าไปคิดมากผมผมเป็นติ่งวันพีชจริงๆนะ
แคว้นโนวะ แคว้นโนวะว่ะเฮ้ยเพิ่งเคยได้ยินแล้วเนี่ย
คอมเมนไรเดอร์ยุคโนวะ
ไม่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  ไคโดโคไดเราไปหาโคไดที่แคว้นโนวะกันดีกว่า
ไปเราจะไปต่อยหน้ามัน
อีกหาคีงัดหัวมา
เฮ้ยนามิ เอ้ยซันจิในร่างผู้หญิง
นามิ โอ้นามิ นี่มาด้วยกันไอ้ผมผมผมสีม่วงๆนี่คือใครอะ โรบินเหรอ โอ้เราเจอเราเจอเพื่อนของหมวกฟางด้วยล่ะหนวดขาว เราต้องปกป้องพวกเขานะ พวกเขาเป็นตัวยุคสมัยใหม่
ลูกี้หน้าใหม่
แล้วหุยวาโนะก็สวยเหมือนกันนะดิอ่ะดูด้สิ
โนวะไม่ใช่เหรอ
นั่นนั่นแท่นนั่นแท่นที่โซโลต้อง
โนวะ
คาตาคุริตัวเองปะล่ะ
เฮ้ยแคหมูเจอด่านในตำนาน แคมาดูเร็ว
โอ้ อ่ะ
ดาบของโนวะ
ฉันโดนบอดยิงตาย
โดนบัตรยิงตาย
ฉันโดนบอดยิงตายแล้วได้โปรดอ้าวโอ้เย่ใจเกเรชุบยติเอาใจเกเรตายแล้วนี่นะไม่ทำไมหนวดขาวมันบางจัง ยุคสมัยใหม่จัดการเลยโรบิน โรบินแอน
มึงดูเรื่องโรบินดิ
โรบินฆ่ามันโรบิน โรบิน ใช้มือหักคอมันเลย
โรบิน โรบินเป็นลมแดดเหี้ย
ใช้มือวิเศษหักคอมันเลยโอ้โหโรบินกระจอกอะโรบินไม่ใช้มือวิเศษหักคอมันอะ
เฮ้ยลูฟี่เอ้ยโรบิตะโรบิตะเหี้ย
ทำไมเราต้องเจอพวกนี้ยิงด้วยนะไม่อยากจะเชื่อเลย
เฮ้ยเราเจอนั่นไงราชสีห์ทองคำอ่ะเมื่อกี้
โอ้ยตายเลย
ชิกิแล้วเมื่อกี้เจอชิกิทองทั้งตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องใช้อะไรดีนะ นี่ไง กับฮะกับระเบิดเกาะกับระเบิดเราเราจะไประเบิดตัวเอง I am Keeper
สรุปมึงจะเป็นตัวอะไรเนี่ย
เราจะเป็นบาคูสเปอร์
มาคุสเปอร์
บาคูสเปอร์ขึ้นชั้นสอง
ไปไปไป แล้วเพื่อนจะทำทรงแอคเอาปืน เอ็ม ห้าร้อย มายิงหัวเพื่ออะไรวะสัส
นี่เดี๋ยวใช้ปืนเห็นปืนพวกนี้ไหม
เฮ้ย
งัดหัวสองเม็ดแล้วตายอ่ะเคยเห็นปะโคตรโคตรเท่อะ
ฉัน ไอ้แคปมันมาแล้ว ไอ้พวกไก่แคปหมูปาระเบิดไปดิมันอยู่มันอยู่นู้นมันอยู่นู้นมันอยู่นู้นเห็นไหมมันอยู่ข้างหลัง
มันอยู่ไกลไปปาไม่ถึง
แน่พวกไก่
โอ้ยโดนยิงโอ้ยโดนยิงโอ้ยเจ็บโอ้ย
อันนี้ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้แก
โอ้ยตายแล้วโอ้ยล้มโอ้ยช่วยด้วย
โง่
โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย หนวดขาว หนวดขาวซอยคอยแน่หนวดขาววิ่งมาแล้วสามตัว หนวดขาวหนวดขาวซอยคอยแน่ก่อนหนวดขาวหนวดขาว หนวดขาว
มาแล้ว
หนวด หนวดขาว
บาคูดกูมาช่วยมึงแล้ว
เดี๋ยวค่อยฆ่ามันเองตัวท้าย หนวดขาวอุตส่าห์ปาระเบิดแล้วหนวด
โดน
ผู้หญิงเราต้องตัดไข่ทิ้งอ่ะนายไปตัดไข่เดี๋ยวนี้เลยนะซันจิเฮ้ยเรามาลองอะไรที่ปริศนาดูไหม โอ้ แจ๋ว
ไม่ต่างจากเดิมอ่ะแค่หมู
อุ้ยซื้อปืนไอ้นี่ในราคาแค่พันพันหนึ่งพันพันหนึ่งร้อยเลยนะเว้ย มันดีมากเลยนะ
แค่ปืนเชี่ยนะ
เฮ้ยปกติราคาพันห้า
นะ
จริงๆ
เอาไปซื้อเอาไป โรบินเนี่ยชอบไหมปัญหา
ไม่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 ไอ้ไอ้พวกจิตใจไม่สะอาดหนวดขาวนี่แก่แล้วก็ยังเป็นตาเท่าหัวงู
โอ้ยกูตายแล้ว
เอาละฉันเจอตัวละ เดี๋ยวพวกมันฉันเห็นพวกมันละฉันเห็นพวกมันละฉันเห็นแล้วฉันจะทำไงกับมันเนี่ย
มึงก็จะตาย
ฉันจะฆ่ามันเองไอ้
เห็นแล้วก็ตายเฮีย
พวก ยุคสมัยโง่ๆพวกแกคิดว่าพวกแกเก่งมากเหรอวะฮะ
โอ้ยกูจะตาย
พวกแกคิดว่าพวกแกเก่งมากเหรอดูดิฮาคิเหลืองๆเลยเหลืองล้วนๆมีเหลืองอ่ะเคยมีเหลืองเปล่า
หาที่ทองคำไหมหาที่ทองคำไหม หลานส่งแชทมาเอ้ยไม่ใช่
นี่ มาซี่ไอ้บอท
เพื่อนตายโหงตายหาแล้ว
ล่วงหัวแตก
เย็ด
โอ้แหลกแหลกมากโอ้ว้าว โอ
ไหนคนไว้สัตว์
้ ดูดิฉันยิงอะไรไม่ได้ฉันแหลกมากเลย ยิงคนปุ๊บเครื่องค้างยาวเลย
เฮ้ยตึงว่ะเฮ้ย
เฮ้ยไม่ตึงหรอกพวกนี้มันแค่ยุคสมัยใหม่โง่ๆ
โอ้ยตายตาย
ไหนวะ
ไอหมูมายิงมาดิมาอยู่ในนี้แค่หมูในคอนเทนเนอร์โง่ๆเนี่ย
ไหนวะไม่เห็นมีเลยไหนไหนมันอยู่ไหน ไหนวะ
มันซ้ำกูแล้วไอ้สัตว์ไอ้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
งั้นกูปั๊มยาก่อน ดูดูดู
มึงพร้อมแล้วอ่ะ
ดูฮาคิ
โคตรกากไอ้เหี้ย
ดูบาคูดคนนี้ซะก่อน
ตายเหี้ยวิ่งถือปืนด้วย
ดูบาคูดคนนี้ซะก่อน
ไอ้คิวเวอร์ กูว่าเราต้องไปฝึกอีกยาวกว่าจะมาเรามันจะมา
ดูดิเรียกมาเลยสิบแปดเองไอ้เกมก็โง่ไม่ยิงให้กู ดูดิ เดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ปืนลูกซองควงคองซวงเอ๊ะ
เจอรถพ่อ
ซองลูกซองควงเออ
โนวะ
นี่ดูฮาคิทอง ดูฮาคิทองด้วยดีแท็ก ดีแท็กเติมฮาคิทองให้ หืมหืม ต้องจัดซะแล้วโดดแน่นอนอย่างนี้จังหวะนี้ต้องต้องจัด ต้องจัดด้วยลุยวิตซอง เอาละไปเลยโนวะ
โนวาโนะเปล่าโนวะ
ไปเลย มาแล้วนั่นไงพวกโง่
มึงอาจจะตายกัน
เฮ้ยดูซองมันไม่กล้าเข้ามาเห็นไหมมันมันเห็นว่าเรามี เห็นไหม
ของดี
เห็นไหมตายแล้วอ่ะ ตายแล้วอ่ะแค่นี้เองยิงนิดเดียวเองนะ
มันเจาะไอ้วอกูช่วยด้วยนะโรบิน กูอะไรกัน
ซันจิ ซันจิ
มันจิจะฆ่าบาคูดเหรอ
แหลกมากซันจิใช้ฮาคิ
ไอ้เหี้ย
มันบั๊กไงมันบั๊กซันจิใช้ฮาคิไม่ไหวแล้วเออนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยหัวแตกว่ะ
สองคนนี้ ตั้งไอ้วะตั้งไอ้วะสองคนนี้ ตั้งไอ้วะสองคนนี้โอ้โอ้มันยิงมันยิงมามันยิงมามันยิงมาสองคนนี้
เอาว่ะเพื่อนติดว่ะ
ไอ้ชุบชุบคอยก่อน
ทำศพดีกว่าทำศพเล่น
เออชุบ ไอ้ไอ้โอ้ยช่วยคน โอ้ยช่วยด้วย
ทำศพ
โอ
ไอ้เหี้ย
้ดูดิทุเรศไอ้ไอ้หนวดขาวไอ้ตะเท่าโง่
ไอ้ลูกกะลีลูกกะลี
ลูกกะลี เกิดมาไอ้ต้นกำเนิดหนวดขาวมันเกิดจากใครวะใครแม่หนวดขาว
ไม่รู้แต่ที่รู้อ่ะพ่อคืออุซบ
อ๋อพ่อเป็นอุซปอ๋อ
กูไม่น่าใช่เลยสัส
อุซปแล้วอุซปเกิดมาจากใคร
ซบกันมาจากลูฟี่
ลูฟี่คลอดอุซปออกมา อ๋อแบบนี้นี่เองเพิ่งรู้ในเรื่องนะเนี่ยโอ้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยมันช่างอัศจรรย์จริง
จริงๆอะยาซบไม่ใช่พ่อของลูฟี่เป็นแค่คนที่ศัลยกรรมใบหน้าจมูกเฉย
ๆอ๋อแล้วยาซบเป็นพ่อของลูฟี่เหรอ
ไม่ ยาซบยาซบเป็นแม่ยาซบเป็นแม่ของดากอน
ไม่ไม่ดิไม่เออใช่เหรออ๋อน่าจะอย่างนั้นแหละ
คล้ายๆกันอยู่
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ส่วนกราฟเกิดมาจากดากอนเหี้ย
อืม
เนื้อเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วทำไมกราฟเรียกว่าดากอนเป็นหลานวะ
ไม่หน้าตาคนละเรื่องไงก็คือ
ไอ้ดากอนเป็นลูก
มึงไม่เคยรู้เนี่ยเหรอ
ไอ้ดากอนเป็นหลาน ไอ้เป็นลูกหลานแหละ
กลิ่นปลาเค็มทำไมวะ ไม่กลิ่นปลาเค็มไหม
มันอยู่ข้างบนเห็นไหมใช่ฮาคิสิโง่
กูจะไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย เปิดปลาระเบิดมั่วโง่
มันต้องมาเกิดฝั่งนี้รู้ว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งของพวกตัวร้าย
น่ามึงมีซองดีแท็กด้วยอย่างนั้นมึงวัดเหรอ เยี่ยมหมูวัดไอ้เหี้ย
มันมันยิงไม่เข้า <laughs> ทำไมมันยิงไม่เข้าอ่ะ
ปืนไม่มี damage ปืนกาก
กากจริงเลย
ระเบิดดิยัดไปดิ
ยัดดิไม่มี ข้างบนเทิง
วิ่งเหี้ยใช่
ก็เล็งนานเกินไอ้ไอ้โนนเขางงๆไม่ชุบหรอกสามศพ
เร็ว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 มันจะไปซ้ำกูมันมาแล้ว
สามศพสามศพ
แค่หมูเร็วไอ้เหี้ยอย่ามัวแต่พูดมากพูดมากปากเหม็นอ่ะ มันยังอยู่นู้น
มันไปเอามาจากไหนพูดมากบางเหม็นวะ ไหนคนวะ เหม็นเจอเลยไหนคนอ่ะ ไหนคนวะ
ได้ ไม่โดนเลย
ไหนคนอ่ะ อยู่ไหนคนอ่ะ
นี่ไงเนี่ยมันอยู่บนนู้นเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้ว มันอยู่ตรงนั้นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นส้นตีนไว้น่ะ
มันจะกระโดดลงมาจากข้างบนเชื่อกู
เจ็บ
อืม
เจ็บ
อืม
โอ้โห
โอ้ดูมันเล่นระเบิดกันสิโอ้โห
ปาระเบิดยังไงให้ไม่โดนวะเหี้ย
ดูระเบิดนี่สิ
โอ้ อ๋อสปริงตรงนี้
ล้มแล้วเหรอไม่ไหวแล้วเหรอ
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ไอ้แล้วมึงตั้งไอ้บอลติดบั๊กเนี่ย
อ้าวยี่มา
ไอ้แคท
ขอโทษ
เดินไม่ได้เออได้ละ
ขอโทษ เออ เอาสวย ดูดี
ดูดี
หนวดขาวมันตึงเกินไปเละ
What you want to say the mood ปะกูว่าว่า the benude ไอเตอร์เตอร์โนเมตุดูดเอาไฟยูเบ้คูด
หนวดขาวหนวดขาวนายตึงนายตึงเราไม่ชอบเราเกลียดขี้หน้านายว่ะ
มึงเห็นนี่ไหม
เราเกลียดขี้หน้านาย
มึงเห็นสิ่งที่อันตรายที่สุดในโลกไหม มึงจงดู
เราเกลียดขี้หน้านาย
เสื้อเสื้อไอ้วอลไม่ได้
ขี้หน้านาย
มึงดู
เกลียดขี้หน้านาย
มึงดูสิ่งที่อันตรายที่สุดในโลกสิมึงดูตรงมือกู
เข็มฉีดยา
ไม่
กระทะเหรอ เอามาจากไหนอ่ะ
กล่องปริศนาทายคำลัคกี้บ็อกไอ้เหี้ย
โอ้ได้กระทะมาด้วยกระทะตบหัวมันเลยพี่ชาย
ไม่อะกูว่าหมัดกูแรงกว่าอีกสี่ร้อยกว่า
กระทะตบหัวก็แรง แค่ damage มันแต่มันจะช้ำในไง
หัวปูด
ผมปูด <laughs> ตบผม
หมู่บ้านบางระจันฟันไม่เข้าฟันไม่เข้ายิงไม่เข้าต้องทุบเอาไอ้เหี้ยเอากระทะไล่ตี
เดี๋ยวต้อง ต้องตีให้ปูดถึงจะแพ้ ถ้าไม่ปูดไม่แพ้
ทุกคนเคยได้ยินไหมแบบเวลาเขาสักยันต์อ่ะเขาจะฟันไม่เข้ายิงยิงเม็ดยิงไม่เข้านะทุกคนหนังจะเหนียวมาก
ไม่เคย ใช่ไม่เคย
แต่ถ้าเกิดโดนทุบโดนทุบหรือจมน้ำตายหัวขาดแน่นอน
เอ้าคืออะไรวะยิงหัวแล้วไม่ตายอ่ะ
โอ้ตายยังมันตายยัง
คืออะไรวะ มันตายแล้ว มันโดนเพื่อนลัดคิว
ไม่มันโดนเพื่อนรัดคิว
เฮ้ย damage มันเกินสองร้อยแล้วนะที่ยิงเมื่อกี้ ไม่ตายมาสองตัวแล้วนะเว้ยเพราะไม่ใช่เลย
เขาใช้ฮาคิเหรอ
ว่าเกมแม่งเกมแม่งเอ๋อแล้วเกมมันเอ๋อ
เพราะมันคือพวกใช้ฮาคิได้นะ
เออเกมเอ๋อไม่เอาไม่ไม่ชอบไม่ชอบใจเลย
เพื่อนกูหน่อยเพื่อนกูกลัว
วิ่งไปข้างหลังในโง่ไม่ไม่ใช่ นามินามิโดนยิง นามิเจ็บ นามิจะล้มแล้ว เห็นตัวตึงแล้ว
ดาวหนึ่ง
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
บาคูดไก่อะไอ้เหี้ย
โอ้ย
ตาย
อืม อะไรวะไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ช่างแม่งนะโอเคทุกคนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ subscribe สวัสดีลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย ไปแล้วโอ้ไม่ชอบเลยเกมคลิปนี้ไม่ดีคลิปนี้ไม่ดีคลิปนี้ต้องกด dislike